สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวเป็นข่าวของทาง FC บอสบิ๊กนะครับ เรียกได้ว่าสุดเดือดเลยนะครับ เกิดอีหยังขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเนาะครับ FC บอสบิ๊กสุดเดือด หลังติ่งอวยพระเอกลิเก แต่โยงด่าบอสบิ๊กแบบนี้ ลั่นครึ่งบก ครึ่งน้ำ ปาดพี่น้องมันมีประเด็นอีหยังอีกเนาะบัดที่นี่นะครับกาคือว่าแบบนี้นะครับ ทางเพจสบายดีแซบนะครับ เพิ่นได้มีการออกมาโพสต์นะครับ แล้วก็เป็นคอมเมนต์นะครับของ FC ทางพระเอกลิเก หรือว่าติงของทางหมอลำสาวนั่นแหละครับ เพิ่นเข้ามาแซะมาว่าทางบอสบิ๊กนะครับ ซึ่งทางเพจสบายดีแซบเพิ่นโพสต์ไว้แบบนี้สั้นๆนะครับ บอกว่าเฮ้อนะครับแล้วก็เป็นข้อความนะครับ ทางติงของหมอลำสาวหรือว่าติงของทางพระเอกลิเก เพิ่นคอมเมนต์ว่า ยังไงก็แล้วแต่อย่างน้อยเขาก็เป็นผู้ชายแท้นะครับ หมายถึงพระเอกลิเกว่าสิเป็นอีหยังก็แล้วแต่แต่ว่าเขาคือเป็นผู้ชายแท้นะครับ ประมาณนี้ ไม่เป็นพวกผิดเพศ พวกกระเทย หรือพวกครึ่งบก ครึ่งน้ำปาดพี่น้องนะครับยางเดือดเลยนะครับ บอกว่าบ่แม่นพวกที่ผิดเพศ พวกกระเทยครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เพจสบายดีแซ่บเพิ่นกับฟาดกลับคือกันนะครับ เพิ่นบอกว่าผู้จัดการวงหนึ่งก็เป็นกระเทยนะนะครับกับบ่ดูว่าวงใดเด้อพี่น้องนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆบ่ว่าสิเป็น เพศใดเนาะครับ พี่น้องตอนนี้ก็คือบ่มีแล้วนะครับที่สิมาเหยียดเพศหรือว่าสิมาแซะมาว่ากันเรื่องเพศเนาะครับเอาตรงๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับทางเพจสบายดีแซ่บเพิ่นก็ฟาดกลับอีกเพิ่นบอกว่า มีลูกสองนะ ดีกว่าแมงดา เกาะผู้หญิงแดกเยอะเลย รวยกว่ามีแสงกว่านะครับ ถ้ามีคำบ่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ FC บอสบิ๊กเห็นนี่ย่างเดือดเลยนะครับ หลายๆท่านก็มองคล้ายๆกันครับว่า ยุคสมัยใดแล้วยังสีมาเหยียดเพศนะครับยังสีมาแซะมาว่ากันเรื่องเพศอีกเหลือประมาณนี้นะครับ เจ้าคือโบราณแท้ประมาณเนี่ยครับพี่น้องกลับหลุมเจ้าไปซะประมาณนี้นะครับ FC ท่านแรกนะครับบอกว่า อยากด่าว่าอีบ้าล้าหลัง แต่ไม่ดีกว่าค่ะ บ้านมันแดนก็หลากหลายเพศยังไม่มีใครไปยุ่ง เหมือนมันด่าเพศคนของแม่มันด้วยนะนะครับ ท่านต่อมาบอกว่า เหยียดเพศมากๆ มีวงหนึ่งมีแต่ทอมและกระเทย ไม่เห็นไปเหยียดเขาล่ะนะครับ แล้วก็อีกสองท่าน ท่านต่อมาบอกว่า บอกป้าออกมาจากหลุม โลกเขาไปถึงไหนแล้วนะครับ เจ้าออกมาจากหลุมใดนะครับ แล้วก็ท่านสุดท้ายนะครับ FC ท่านนี้บอกว่า ติ่งหมอลำวงนี้เป็นเฮ่อะไรกับการดูถูกเพศสภาพ เพราะทั้งวงทั้งติ่งก็ไม่พ้นมีเพศที่สามอยู่ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของ FC บางท่านบางคนนะครับ ซึ่งบางคอมเมนต์ก็บ่สามารถอ่านออกอากาศได้พี่น้องนะครับ FC นี่สุดเดือดเลยนะครับ ผลสุดท้ายบ่มีอีหยังแซะบ่มีอีหยังว่าก็อยู่มาว่าบอสบิ๊กเรื่องเพศอีกคือเก่านั่นแหละครับพี่น้องประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผมแต่ว่าพี่ๆน้องๆฟังแล้วก็ต้องวิเคราะห์พิจารณาไปนำเพราะว่าเป็นความคิดเห็นของ FC บางท่านบางคนแค่นั้นเนาะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งนำแน่เด้อครับ เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ